หลบหนีในความมืด ซิซิเลียแคสสาวที่ถูกควบคุมและทำร้ายจิตใจโดยแฟนหนุ่มมหาเศรษฐีนักวิทยาศาสตร์เอเดียนกราฟิก ตัดสินใจหลบหนีออกจากคฤหาสน์สุดหรูของเขาในยามค่ำคืน ด้วยแผนที่วางไว้อย่างรัดกุม เธอแอบขโมยยา ทำลายกล้องวงจรปิด ปิดสัญญาณกันขโมย และวิ่งหนีเข้าไปในป่ามืด โดยมีน้องสาวเอมิลี่มารับหนีไปด้วย ข่าวการตายของเอเดียน 2 สัปดาห์ต่อมาซิซิเลียยังคงหวาดกลัว ถูกซ่อนตัวอยู่กับเพื่อนตำรวจเจมส์และลูกสาวของเขาซิดนีย์ จู่ๆเอมิลี่ก็มาบอกข่าวช็อกว่าเอเดียนฆ่าตัวตายและทิ้งมรดกไว้ให้ซิซิเลียมูลค่า 5 ล้านดอลลาร์ โดยมีเงื่อนไขไว้ว่าเธอต้องไม่ก่ออาชญากรรมหรือถูกตัดสินว่าเสียสติ ความรู้สึกถูกสอดแนม ซิซิเลียเริ่มสัมผัสได้ว่ามีบางอย่างแปลกๆ เธอรู้สึกว่ามีคนเฝ้ามอง เคลื่อนไหวสิ่งของ เปิดประตู และแม้กระทั่งหายใจอยู่ใกล้ๆ แต่ไม่มีใครอยู่เลย สิ่งของหาย วัตถุเคลื่อนที่ได้เอง คนรอบข้างเริ่มคิดว่าเธอจิตหลอน หลักฐานล่องหน เธอพยายามพิสูจน์ว่าใครบางคนที่มองไม่เห็นตามหลอกหลอนเธอ เธอทำการทดลองด้วยการโปรยแป้งที่พื้น ใช้กล้องมือถือเปิดผ้าห่ม และพยายามจับภาพหลักฐาน แต่ไม่สามารถพิสูจน์อะไรได้ชัดเจน หายนะเริ่มต้น ชีวิตซิซิเลียเริ่มพังทลาย เธอถูกใส่ร้ายว่าใช้กำลังกับซิดนีย์ทำให้ต้องย้ายออกจากบ้านเจมส์ เอกสารหาย งานพัง และเธอรู้สึกสิ้นหวัง เธอไปพบทอมพี่ชายของเอเดียสซึ่งเป็นผู้จัดการมรดก แต่ทอมก็พูดจาเหมือนกำลังปกป้องเอเดียน ความลับของชุดล่องหน ซิซิเลียแอบกลับไปที่บ้านหลังเก่าของเอเดียน และค้นพบห้องแลบใต้ดิน เธอพบชุดพิเศษที่ทำให้ล่องหนได้ ชุดที่มองไม่เห็นซึ่งมีลักษณะเป็นกล้องเล็กๆเต็มตัว เธอซ่อนชุดนี้ไว้เป็นหลักฐาน การฆาตกรรมกลางร้านอาหาร ในร้านอาหารกับเอมิลี่ที่กำลังฟังซิซิเลียเปิดใจเกี่ยวกับชายที่มองไม่เห็น มีมีดลอยมาจากอากาศแล้วเชือดคอของเอมิลี่ทันที และใส่ร้ายซิซิเลียว่าเป็นคนทำ ทำให้เธอถูกจับกุมและส่งไปโรงพยาบาลจิตเวช การตั้งครรภ์และการต่อสู้ ขณะถูกกักตัวซิซิเลียพบว่าตัวเองตั้งครรภ์ เธอเชื่อว่าเอเดนวางแผนควบคุมเธอแม้ในความตาย ทอมมาหาเธอและเปิดเผยว่าเอเดนยังมีชีวิตอยู่และแกล้งตาย เขาจะยกเลิกข้อความกล่าวหา หากซิซิเลียยอมกลับไปใช้ชีวิตกับเขาและเลี้ยงลูกให้ การต่อสู้กับชายล่องหน ซิซิเลียหนีออกจากโรงพยาบาล ระหว่างที่เจ้าหน้าที่กำลังถูกมนุษย์ล่องหนทำร้าย เธอแย่งปืนยิงต่อสู้กับชายล่องหน จนในที่สุดก็ยิงเขาได้เผยให้เห็นว่าในชุดนั้นไม่ใช่เอเดียนแต่เป็นทอม เงื่อนไขสุดท้าย ตำรวจไปช่วยเหลือเอเดียนที่ถูกขังอยู่ในบ้านลับของเขาทำให้ทุกคนคิดว่าทอมเป็นตัวร้าย และเอเดียนเป็นเหยื่อ แต่ซิซิเลียไม่เชื่อ พลิกเกม ซิซิเลียนัดพบเอเดียนเพื่อพยายามให้เขาสารภาพ แต่เขาเล่นละครเหมือนไม่รู้เรื่อง ขณะที่พูดคุยกัน เธอแอบไปเอาชุดล่องหนที่ซ่อนไว้ก่อนหน้านี้ และใช้มันฆ่าเอเดียน โดยให้กล้องวงจรปิดเห็นว่าเขาฆ่าตัวตาย ซิซิเลียเดินออกจากบ้านพร้อมชุดล่องหนในกระเป๋า และรอยยิ้มแห่งอิสรภาพ